พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะโบ
อ่า สนุกสนานค่ะ มาเดินกับเหล่านางแบบ Uniqlo Kids ตัวน้อยๆนะคะ แล้วก็มารีก็สนุกสนานเช่นเดิม
คุ้นชินบ้างยังคะกับเวทีเดินแบบ
คุณละล่ะตอนที่มาก็แบบขึ้นเวทียังขึ้นเวทียังคือรอขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เพื่อนเยอะเนาะ
เพื่อนเยอะปล่อยพลังกันสุดขีดหลังเวที
เริ่มบ่อยแล้วน้องยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะ
ไม่หรอกค่ะเขาสบายสบายทุกงานเขาก็เวลาเจออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสบายสบาย
แต่ยังดูมีความเคอะเขินแล้วดูเป็นตัวเองเยอะมากขึ้น
อ่าเขาเริ่มเริ่มโตแล้วไงรู้รู้จักคำว่าแบบเขินเป็นยังไงอายเป็นยังไงอย่างเงี้ยแต่ก็ พอพอได้ได้เข้าที่อยู่ก็ก็ตามแนวเขา
แบบเล่นกล้องอะไรที่เขาบอกได้หมดเนาะ
ก็ยังคงเป็นมาริผู้ไม่เคยมองกล้องเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ แต่ก็จะแบบบางอารมณ์เขาอย่างบางทีก็แบบมาถ่ายรูปเขาก็เรียกถ่ายให้โบถ่ายรูปเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะแอคเอะไรของเขาไป
พัฒนาการก็เรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆค่ะดีขึ้นเริ่มพูดกันรู้เรื่องขึ้น พูดอะไรไปแล้วเขาก็เขาก็ทำในสิ่งที่เราพูดได้
เขาเริ่มรักสวยรักงามมากขึ้นยังคะพี่โบเพราะว่าน้องดูจะแบบเป็นเด็กเขา
มีหลายอารมณ์มากบางทีวันไหนอยากเป็นแบบเหล่ามนุษย์ซุปเปอร์ฮีโร่เขาก็จะอย่างที่เห็นนะคะแต่พอวันไหนแบบ ช่วงนี้เขาจะใส่แต่กระโปรงเขาก็จะแบบต้องเป็นกระโปรงบานๆอะไรอย่างเงี้ยพอใส่เสร็จก็จะมาส่องกระจกแล้วก็จะยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเต้นเต้นเต้นเลือกเองช่วงนี้เลิกเสื้อผ้าเองค่ะบังคับไม่ได้แล้ว
อย่างนี้ระวังไงบ้างเขาใส่กระโปรงแล้วก็แบบว่าผิวตลอด
ก็จะพยายามคือตัวเองก็อยากใส่กระโปรงแต่ตัวเองก็แบบ
ยกขาตลอด
กระโดดกระเดกมากอะไรเงี้ยก็จะพยายาม save ให้เขาแบบใส่กางเกงข้างในแบบเป็นขาสั้นอะไรเงี้ย
สอนลูกไหมคะว่าไอ้อย่าเปิดกระโปรงนะชอบเปิดกระโปรงเหมือนกัน
บอกตลอดค่ะ
จะเปิดตลอด
แต่ทำไหมคะ ฟังไหมคะไม่ฟัง
เขามีความเป็นเด็กผู้หญิงมากขึ้นขนาดไหนเพราะตอนแรกเราเห็นจะแกนแกน
ก็ไอความแก่นของเขาอ่ะมันก็ยังคงเป็นเขาเหมือนเดิมแต่ว่าบางอารมณ์อย่างบางทีแบบอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะแบบ ใส่คาดผมใส่กระโปรงอะไรเงี้ยบางทีเราให้ใส่กางเกงเขาไม่ยอมใส่บอกเขาจะใส่กระโปรง
อืม
คือแบบพยายามแล้วแบบไม่เอาจะใส่กระโปรงแล้วเขาก็จะแบบมีอารมณ์สะบัดผมแบบอะไรเงี้ย
มีอ่ามีบล็อก
ผมนี่แบบห้ามตัดเด็ดขาดอะไรเงี้ย
ลดความห้าวลงมาแล้วใช่ไหมคะ
ลดไหมก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะแต่อาจจะมีอารมณ์หวานแทรกเข้ามานิดนึง
อันนี้คุณแม่โล่งใจขึ้นไหมเออลูกเป็นผู้หญิงขึ้นเยอะ
เอ่อตอนแรกหวั่นๆว่าเอ๊ะจะเป็นอย่างนี้โตไหมแต่บางทีแบบเราหันไปแล้วแบบมีแอบแบบส่องกระจกคนเดียวว่า
เออ แอบสวย
เราโอ้ก็โล่งละ
ถามว่าก่อนหน้านี้ไม่สบายเป็นไงบ้างคะน้องมะลิเข้าโรง
ที่ตอนนี้พี่พี่บอกเออ หลายคนเป็นห่วง
อ่าต้องโทษคุณแม่
พยาบาล
<laughs> คุณแม่ไม่สบายก่อนแล้วคือด้วยความที่เราก็อยู่กับเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามป้องกันสุดขีดแล้วนะคะแต่ก็ห้ามไม่ได้ก็คือน้องเป็นเป็นไข้วันนั้นตอนนั้นตีหนึ่งมั้งคะคือตอนเย็นๆเขาก็ยังโอเคยังเต้นยังอะไรอยู่แต่เราก็มีการวัดไข้ตลอดก็เช็ดตัวทำพื้นฐานไปเรียบร้อยแล้วพอเสร็จเขาก็แบบขึ้นมาแบบแม่หาหมอ หาหมอเจ็บเนี่ยเจ็บเจ็บแล้วก็ชี้ไปที่คออะไรอย่างเงี้ยเราเออไปวัดไข้พอวัดไข้เกือบแตะสี่สิบมาค่ะวันนั้นก็เลยรีบเลยไปกับพี่ปูไปแอดมิทที่โรงพยาบาลช่วงตีสองได้ค่ะ
เป็นไข้ปกติธรรมดาหรือว่ามี
ไข้ปกติค่ะไข้หวัดปกติก็ตรวจอะไรเรียบละเอียดเรียบร้อยละก็อาจจะติดมาที่โบเนี่ยแหละค่ะ
กลัวหมอไหมคะเด็กบางคนจะกลัวหมอ
เพราะดูจากในคลิปดูไม่เห็นป่วยเลย <laughs> วิ่งเข้าโรงพยาบาลเลย
ไม่กลัว หมอเนี่ยไม่กลัวค่ะแต่อาจจะหวั่นๆกับพยาบาลพี่พยาบาลก็น่ารักค่ะพยายามเล่นกับเขาอะไรเงี้ยจนเขาก็โอเคมาช่วยตรวจความดันช่วยอะไรทำเองเลยอะไรเงี้ย
นอนกี่วันคะโรงพยาบาลพี่โบ
เอ่อประมาณสามวันได้มั้งคะสามวัน
ตอนนี้หายดีแล้ว
ตอนนี้คือหายดีแล้ว
หายดีแล้วค่ะก็ยังยังคงรอดูอาการคุณหมอบอกว่าออกมาก็พยายามรอดูอาการน้องหน่อยอาจจะมีแบบตัวลุมๆบ้างหรืออะไรบ้างก็ให้คุณแม่ดูให้ละเอียดนิดนึง
มางานเยอะเยอะระวังไหมคะ
ต้องให้ระวังเรื่อง
ระวังอะไรบ้างก็คงจะระวังในเรื่องของความสะอาดของน้องมากกว่าค่ะพวกมือเท้าช่วงนี้โรคที่กำลังระบาดก็มือเท้าเด็กก็กลับมาอีกละแล้วก็ไปโรงเรียนก็ก็จะบอกครูว่าเอ่อให้ให้ช่วยระวังนิดนึงอะไรเงี้ยพยายามให้เขาแบบมือมือก็ให้สะอาดตลอดเวลา
ถึงขั้นต้องหยุดโรงเรียนด้วยไหมคะหรือว่าก็ไปปกติ
วันที่เขาลงมาต้องอยู่โรงเรียนค่ะเพราะว่าแอดมิดน่าจะวันพฤหัสหรือศุกร์เนี่ยค่ะสองวัน
อย่างพี่โบค่อนข้างเป็นกังวลไหมคะเพราะว่าน้องเนี่ยป่วยบ่อยแล้วแบบเข้าโรงพยาบาลหลายครั้งแล้วเหมือนกันเนาะ
น้อง น้องไม่บ่อยนะปีหนึ่งก็จะประมาณครั้งคือมะลิอ่ะคือเขาเป็นคนไม่ไม่ป่วยอะไรยิบยิบยิบย่อยๆอ่ะคือถ้าเป็นที่ก็เป็นหนักเลยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเลยอะไรเงี้ยแต่ด้วยความแบบถ้าแม่ไม่สบายถ้าแม่ยังปกติดีอะก็คงคงโอเคค่ะแต่นี่แบบเราไม่สบายก็เอาเอาเชื้อไปโดนลูกอะไรเงี้ยเออก็เลยไม่สบาย
คือเราเรา ไม่ห่างกัน
ก็อยู่ด้วยกันทุกวันเงี้ยมันก็ก็มีบ้างนี่แบบ คนที่บ้านก็เริ่มไอคอไอแคกกันแล้วแล้วช่วงนี้อากาศมันก็แปรปรวนเดี๋ยวร้อนก็ร้อนร้อนเนี่ยมาฝนตกอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วอย่างเวลาไปโรงเรียนเราเข้ากังวลไหมคะเรื่องแบบป่วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อที่โรงเรียนไม่กังวลค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนเขาก็จะมี
ต้องทำท่าอะไร
มาตรการดูแลเรื่องเรื่องนี้อยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เอ่ออย่างน้องเนี่ยจะตรวจมือปากตาแล้วก็น้ำมูกอยู่แล้วถ้าวันไหนน้องไปแล้วมีน้ำมูกคุณครูก็จะให้เอากลับเลย
อ๋อแปลว่ามีการคุมเข้มของโรงเรียนอยู่
ใช่ค่ะก่อนก่อนเข้าโรงเรียนคุณครูจะตรวจทุกคนอยู่แล้วถ้าคนไหนรู้สึกแบบมีตัวลุมๆหรือว่ามีน้ำมูกไหลก็ให้ส่งกลับบ้านก่อน
เรื่องข้างหลังออก
อย่างป่วยครั้งนี้ดูซูบลงด้วยไหมคะ
ส่งกำลังใจให้น้องตอน
ค่ะ
ซูบลงด้วยไหมคะมะลิที่ต้องที่ต้องนั่งล่ง
เอ อน่าจะน้ำหนักเท่าเท่าเดิมค่ะเท่าเดิมแต่ก็ดูดูผอมเพรียวขึ้นดูหน้าตาเริ่มเป็นสาวขึ้นนิดนึง
แม่โบค่ะสงกรานต์หยุดยาวๆนี้มีแผนไปเที่ยวไหนกันไหมเอ่ย
อ่าสงกรานต์นี้เมษานี้มะลิจะน่าจะเริ่มปิดเทอมช่วงต้นเมษาค่ะ
อืม
ก็มี plan ไว้หมดแล้วค่ะว่าจะพาครอบครัวคุณปู่คุณย่าครอบครัวคุณตาคุณยายแล้วก็ กะว่าจะพาไปทั้งสองครอบครัวแล้วก็จะไปเที่ยวกัน
อืม ไปไหนไปที่ไหนเล็งไว้ยังคะพี่
ก็ ก็น่าจะเป็นอย่างคุณปู่ตอนแรกว่าอยากจะไปญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบคุณปู่แบบไม่น่าจะไหวแล้วเหมือนแบบ
อืมอืม
<laughs> เหมือนแบบเดินเหินไม่ค่อยสะดวกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้โหวตกันอยู่ในบ้านว่าตอนนี้คุณคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยากไปไหนแต่ก็ก็โหวตกันไปในทิศทางเดียวกันก็คืออยากอยากจะไปอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอะค่ะ
อืม อืม อืม
ไปเราได้พักผ่อนแบบเดินเล่นได้อะไรได้อยู่ในโรงแรมได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมสรุป
เมืองนอกไหมคะ
เมืองไทยค่ะค่ะ
อืม
มาริ
เปลี่ยนประเทศไทยสรุปแล้ว
ประเทศไทยเราจากต่างประเทศเป็นประเทศไทยประหยัดงบด้วย <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่น
มีถามเขาไหมคะว่าอยากไปไหนถามเขาตัวเล็กไหมคะ
อ่าตัวเล็กไปไหนก็ได้ค่ะไปไหนก็ได้ที่ได้ออกจากบ้านเขาสนุกหมดค่ะ
อืม บ้าน เออ
อันนี้ถือว่าเป็นการเที่ยวครอบครัวใหญ่ครั้งแรกเลยไหมคะ
ครั้งแรกปะคะ
ค่ะใช่เพราะตอนแรกกะว่าจะพาคุณปู่คุณย่าเขาไปเที่ยวแล้วทีนี้เราก็เลยเออไหนๆก็สองฝั่งก็ว่างพร้อมกันละก็เลยอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวพร้อมกัน
อืม อืม
เตรียมคิดถึงความชุลมุนชุลเกนะคะเพราะทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กไปหมดเลย
อืม
เอ่อเด็กน้อยก็มีสักประมาณสามสี่คนนะนะคะผู้ใหญ่นี่ก็
อืม
สี่ห้าคน
<laughs> มีเพิ่มอีกแล้วก็ไม่ละค่ะเพราะว่าปกติก็ชุลมุนชุลเกอยู่ที่บ้านอยู่แล้วไปข้างนอกก็คงจะพอกันละค่ะ
อืม
พี่โบมองจะไปเที่ยวจังหวัดเวลาแบบ
พี่โบมองจะไปเที่ยวจังหวัดไหนคะพี่
จังหวัดไหนล่ะคะเอ่อถ้า ถ้าไปทะเลก็อาจจะลงแบบลงใต้ไปเลยอะค่ะให้สัมผัสน้ำแบบใสๆไปเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเหนือก็อาจจะเป็นแบบ ทูพีซ
ทูพี่น้องทูพี่น้อง
มาลีใช่ไหม
เตรียมมาเตรียมเตรียมชุดทูพีซมาครั้งที่แล้วก็ feedback ดีอยู่
ทูพี่ของน้องของมะลิ
มีมีเขาก็เลือกเองเวลา
เออ
เวลาไปแบบพวกแบบโรงแรมที่มีสระว่ายน้ำเขาก็จะเอาไปทั้งสามสี่ชุดนะอ่า
อันนี้เป็น two-piece เลยเหมือนครั้งที่แล้ว
เพราะช่วงนี้หุ่นดีด้วย
เออช่วงนี้หุ่นดี
ดีด้วยครั้งที่แล้วเดี๋ยวมามันก็ปิดมา
ซัมเมอร์
แบบบางตัวก็แบบเป็นแหนมไปอะไร
แสดงว่ายังไม่ได้กำหนดสถานที่
ช่วงนี้ยืดแล้ว
ยังค่ะยังก็เดี๋ยวถ้าเป็นเหนือก็อาจจะเป็นแบบเชียงรายเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแต่
อ่าว่ากัน
อันนี้เป็น
ไม่แน่ใจว่าเหนือจะร้อนไหมเดี๋ยวต้องรอดูก่อน
เป็นเงินจากการทำงานของแม่โบที่แบบว่าเก็บมา
เก็บมาเพื่อการนี้
เก็บเองค่ะอันนี้ของแม่โบส่วนตัวเองนะคะเอ่องานที่แบบแม่โบมาลิหรือมาลิคนเดียวแม่โบเก็บหมดแต่อันนี้เป็นเงินที่แม่โบรู้สึกว่าเออเราทำคนเดียวแล้วเราก็จะเจียดมาว่าเงินส่วนนี้เราจะพาคุณพ่อคุณแม่พี่ปอพาพ่อแม่เราไปไหน
อื ม อืม อืม
เงินส่วนนี้เราจะซื้ออะไรให้คุณพ่อคุณแม่พี่ปอ จะซื้ออะไรแบบอย่างคุณพ่อคุณแม่ดูไร่อยู่ เราก็จะถามตลอดว่าอยากได้อะไรเข้าไร่ไหม อยากทำอะไรอยากจะซื้ออะไรไปปลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะถามเขาตลอด ถ้าเขาอยากได้อะไรโบก็จะให้หมด
อันนี้คือเงินค่าตัวนี่แบ่งสัดส่วนไว้เลยเวลา
เรียกว่าเป็นการ
แบ่งไว้หมดค่ะ มีเรื่องของเรื่องของกองทุนของน้องการศึกษาน้อง
อืม
หรือว่าวันใดก็แล้วแต่ให้ให้มีความรู้สึกว่าวันที่โบไม่อยู่แล้วอะ คือเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะไปเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
<laughs> ไม่อยู่แล้วลูกเราต้องสบาย ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่ปอหรือครอบครัวเราก็ต้องอยู่ได้
แปลว่าเราอยากแบบตอบแทน
ค่ะ
พ่อแม่ดูแลครอบครัวเต็มที่เนาะ
เอ่อทุกวันนี้คือคือหลายอย่างมันผ่านมาในชีวิตอะทุกวันนี้แต่จากแต่ก่อนที่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรอยากอยากให้ตัวเราก่อนอะไรเงี้ย
เออ
จนวันนี้เรารู้สึกว่าทำอะไรก็ได้ แล้วให้คนในครอบครัว
ครอบครัว
มีความสุขแล้วอยู่กันแบบมีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย มันก็มันก็พอแล้วชีวิต
อืม
เหลือเงินเก็บเหลือมาใช้ถึงตัวเองเยอะไหมคะ
อืม
<laughs> ถึงว่าใช้ตัวเองเยอะไหม
หรือว่าให้ครอบครัวหมด
จริงๆโมไม่ค่อยได้ใช้อะไรอะค่ะ อยู่บ้านก็คือพักก็จะอยู่บ้านอย่างเดียวทำงานในออฟฟิศอย่างเดียวอะไรเงี้ย เสื้อผ้าก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรมากมายอะไรเงี้ย แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีความสุขกับการเก็บให้คนนู้นคนนี้คนนั้น เก็บให้มะลิให้ออโต้ให้พ่อแม่
อืม
ทั้งสองฝั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ